มากครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง
แต่บางทีก็ ห้ามกันไม่ได้นะครับ
ทั้งปายทั้งนุก
ก็
เขาแบบ สุดยอดมาก
เข้าใจท่านผู้ชมทุกท่านนะครับระวังสักนิดนึง
ทำงานด้วยแล้วไม่เครียดทำงานด้วยแล้วไม่รู้สึกว่าเกรง
แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็บอกหลายๆรอบเลยนะครับว่า
ไม่รู้สึกว่า เฮ้ยแบบ
อย่าพยายามสร้างน้ำนะครับ
อะไรอย่างเงี้ยแบบ มันพูดไม่ถูกอะแต่คือผมบอกเลยว่า
ถ้าเกิดเสียหายขึ้นมาแล้ว ถึงชีวิตก็มีนะครับอันตราย
เขาพื้นพื้นบ้านๆเขาน่ารักมาก ดีใจครับ
ก็อยากทุกคนนั่งดูลิเกทุกคนแหละครับแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยก็ต้องคำนึงความปลอดภัยไว้ก่อน
เป็นกันเองพยายามรีแลกซ์กัน ไอตอนคุยกันอยู่ใน
ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาปุ๊บมันเสียหายหลายอย่างนะครับ
ในห้องแต่งตัวเงี้ยพยายามคุยกันพยายามรีแลกซ์กัน เขาแบบทำให้เราคลายความเกรงคลายความกลัวไปได้เยอะเลยอะไรเงี้ยจนแบบเออได้มาเล่นด้วยกัน
เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับอีกสักครู่
ผมจะบอกว่ามุกสดนะครับ
เดี๋ยว
อาจจะ
ขอทาง
อาจจะมีแบบว่าแวกอาจจะมีแบบกระซิบกันบ้างอะไรกันบ้างแต่คือแบบหลักๆเลยคือ
รายการ นะครับสัมภาษณ์สักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยว
มุกสด สนุกมากครับ
วัดลองลองลองเสียงหรือยัง โควิดพักยัง
คุณเบล
เดี๋ยวรอผมลงทีเดียวเลย
ได้ FC เพิ่มจากด้อมนุกปะ
แล้วก็ลอตเตอรี่พัดนะครับบูธอาจจะไม่ได้ตั้งนะครับตรงนี้
โอ้ยจริงเหรอ ขอบคุณมากๆใช้คำว่า
นะครับตั้งอยู่ไหมอยู่ข้างๆอ๋ออยู่ข้างหลังฝั่งนี้ครับบูธอยู่ฝั่งนี้นะครับ
เมตตาผมก็แล้วกัน ขอบคุณที่เมตตาผมนะครับก็คือ
ลอตเตอรี่พัดครับกำลังตั้งบูธอยู่อ๋อโอเคครับอยู่ขวามือ
ถ้าท่านรักนุกปายอยู่แล้ว ก็ขอให้
นะครับ
รักนุกปายต่อไป
เดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวจะมีการโชว์ด้านเวที
แต่ถ้าเกิดแบบชื่นชอบในผลงานการแสดงก็
ส่วนสิ่งแรกเพลงนะครับหน้าใสเจเอกประสงค์นะครับติดต่อที่รถตู้ขวามือได้เลยครับแล้วก็ปลากระป๋องอูสตา
ฝากเมตตาผมไว้สักคนนะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับนุกปาย ก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณที่
ติดต่อที่รถตู้ได้เลยนะครับ
เอ็นดูผม เสียงแห้งเลย
ลอตเตอรี่พัดครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการครับซื้อง่ายโอนไวไว้ใจได้
เล่นเมื่อคืนเสร็จปุ๊บวันนี้เสียงแห้ง เมียพันลง
นะครับบูธอยู่ขวามือครับกำลังตั้งบูธอยู่ขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ อะไรนะลูก ไม่รู้เจ๊ว่าเปิด ขอบคุณนะครับก็ขอบคุณด้อมนุกปายด้วยที่ เข้ามาเยี่ยมเยียนกันขอบคุณมากๆนะครับ นุกปายเป็นไงคะน่ารักครับ
ไอเบลโทรศัพท์กูอะ
ไม่รู้
ว่า
ไม่
ไอเมียมีชู้
ไม่
<laughs> ที่ไหน
อ่าเดี๋ยวผมให้ส่งมือผมหน่อย
ผมเห็นมันวาง จุกจิกกวนใจน่ารำคาญเลยผมก็เฟี้ยงแม่งไปเลย โมโห
ซื้อใหม่
ไม่ใช่ของผมนี่
อยู่ไหน
ก็เปิดไว้ไม่มีใครดูแล้วจะเอาไว้ทำไมไม่มีค่าอะไร
ที่ไหนอะ
มันไม่ได้มีความหมายอะไรจะเอาไว้ทำไม
เดี๋ยวจะไลฟ์สดไปที่ไหนหาเงินแล้ว
ไลฟ์สดเพื่ออะไร
อ้าวมึงดูถูกกูนะ ไอไอไอเบล
เพลง เอ็ม วี เบลวาลงสวยไหมคุณเบลโอ้ยคนน่ารัก
โอเคครับเดี๋ยวสัมภาษณ์เสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมลงได้เลยเดี๋ยวแค่เตรียมตัวนะครับ
น่ารักน่ารัก สนุกมากสนุกมาก ขอบคุณมากๆหัวหน้า ขอบคุณครับ พี่ไอ้ขอบคุณครับ ที่เป็นธุระเรื่องสูตรแล้วก็
ขอรบกวนท่านผู้ใหญ่นะครับ รายละเอียด
ทำให้ได้สูตรฟรีด้วย
ขอรายละเอียดงานหน่อยนะครับ
<laughs> หัวหน้าเขาให้สูตรมาหัวหน้าให้สูตรแบบยังไม่ได้ยังไม่ได้แกะไอ้นี่เลยอ่ะยังไม่ได้แกะป้ายเลย หัวหน้าให้เลย ขอบคุณหัวหน้ามากๆน่าน่ารัก
สารเลว
โหยรีวิวไป รีวิวไปแล้วน่ารักครับเขาน่ารักจริงๆผมไม่รู้จะพูดคำไหนผมก็ใช้แบบว่า ไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่ปายนะ ขอเรียกพี่ปายได้ไหมเออผมผมแก่กว่าเขาก็ช่างเถอะแต่ว่าเรียกพี่มันน่ารักดีเรียกพี่ปายได้ไหมเขา เขาน่ารักมากๆทั้งสองคนเขานะครับ อย่างที่ผมบอกอะ
ขอรบกวนนะครับข้างบนข้างบนข้างบน
มันตัดความกลัวตัดความเกรงผมออกไปได้เยอะมากๆเลยแล้วแบบ
คนครับเชิญครับขยับเข้าไปครับ เราทุกคนทั่วถึงคนที่ดีนะครับ
เขาทำให้เรารู้สึกว่า เขากับเราอะ
นั่นแหละฝนตกก็ทำให้เรามีความสนใจ
ซีกันมาแบบ เป็นสิบปีเราเหมือนพี่น้องกัน อะไรประมาณนี้คือแบบเออมันมันเหมือนกับว่า
เราก็เตรียมพร้อมทุกคนเลยนะเพราะว่าร่มเยอะมากเลย
เราคือพี่คือน้องกันเราแบบ
นะครับ ดีมากเลยเพื่อตอนฝนมีร่มไม่ต้องเข้านะครับ
รักกันซีกันไม่ถือตัวไม่อะไรเลย ในตอนอยู่ในห้องแต่งตัวนะ สองคนเขาแบบ alert มาก alert มาก ฝนตกเหรอ อ้าว คือเขา alert มากครับเขา alert เขาแบบ happy มากเขาพยายามสร้างรอยยิ้มให้พวกเราเขาพยายาม แบบ relax เราคุยกับเราอะไรเงี้ย แล้วไม่ใช่แค่นุกปายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการผู้ติดตาม พี่ๆนักดนตรี พี่ๆนักดนตรีแล้วก็พี่ๆทีมงานที่จัดงานขึ้นมาเมื่อวานผู้จัดผู้จัดงานเมื่อวานผมบอกเลยว่าทุกคน น่ารัก ดูแลดี เป็นระเบียบเรียบร้อย สุดยอด ถ้ามีโอกาสผมอยากจะบอกว่า ถ้ามีโอกาส โดนตกแล้วสิ มันไม่ใช่อย่างนั้นมันไม่ใช่โดนตกมันเป็นการที่พบเจอมิตรภาพใหม่ๆพบปะมิตรภาพดีๆ เปิดโลกใหม่เปิดโลกใหม่
โอสี่สี่
ดอมเขาก็น่ารัก ศิลปินก็น่ารัก
นี่ก็ฝากสัญญาครับสิบโลสี่สี่สี่
คนติดตามก็น่ารัก เวที
ครับ
เครื่องเสียง
ว่า
ดนตรีทุกอย่างน่ารักมาก ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ต้อนรับพวกผมอย่างดีขอบคุณที่ดูแลกันอย่างดี ขอบคุณที่ ไม่เห็นเราเป็นคนอื่นคนไกล แล้วก็ขอบคุณบ้าน บี FC มากๆนะครับ ขอบคุณบ้าน บี FC ที่โดเนทเมื่อวาน แล้วก็ มาให้กำลังใจกันบางคนมาไม่ได้ก็ฝากมาแล้วก็ขอบคุณด้อมหัวหน้าศรรามเด็กวัดเสียงหวานขอบคุณด้อมล็อกยิ้มขอบคุณแก๊งใจโนขอบคุณ ด้อม นุกปาย มากๆที่ เมตตาผม เนี่ยคนขึ้นหนึ่งพันห้าขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆไม่ไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วคือนอกจากคำว่า
ขึ้น
ขอบคุณขอบคุณจริงๆ ขอบคุณที่เอ็นดูกันขอบคุณที่แบบ อันนี้แบบมาหลักการเลยนะจริงๆจากใจเลย มันมันน่ารักมาก
ผมขึ้นมาร้อยห้าสิบขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากๆเลย ไม่ได้เว้ยหยุดพัฒนานะครับขอให้โด่งดังขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับเสียงแห้งครับ นะน้ำเปล่า คาราบาว
ก็ถามมาตอบแทน
ไม่เอา
ช่วยมันเยอะสุดว่า
ไม่เอา พูดถูกใจครับ ชิปไปเลยเนาะเบลโอ้ขอบคุณครับ แต่เขาว่าเมียพันโลกันนะ ต้องขอบคุณหัวหน้าครับ ไอ้ที่มันเป็นไวรัลเมื่อคืนเนี่ย ส่งให้หัวหน้า ต้องขอบคุณหัวหน้ามูหัวหน้ากระซิบเมื่อวานดิ เมียพันโลงเมียพันโลง ผมเคยแรกๆอะผมไม่กล้าแซวมากเพราะว่า ผมเกรงใจผมเกรงใจ ด้อมนุกปายแล้วก็อะไรหลายอย่าง แต่ว่าพอเมื่อคืนเล่นๆไปแล้วโอ้ เขาชอบแบบนี้แล้วนุกปายเขาก็โอเคนะนุกปายเขาก็สนุกกับเรานะอะไรอย่างเงี้ย ผมก็กระซิบบอก ไปไป ไอตอนผมรับอะ เรียกผมว่าสับปะเหร่อนะเล่นเลยเล่นได้เลยอะไรอย่างเงี้ย คือผมกลัวว่าเขาจะเกรงใจเราแต่ผมแบบ ให้แกเล่นเลยพี่โน้ตสวัสดี สนุกไปเที่ยวดรีมเวิลด์สนุกไหมคะอย่าเรียกว่าไปเที่ยวครับ อย่าเรียกว่าไปเที่ยว เรียกว่าไปเฝ้าลูก โคตรเหนื่อยเลย หัวหน้า เป็นไวรัลเลย เมียพันลง พอแล้วศรรามกระซิบ <laughs> หัวหน้าผมกระซิบ สวยจังเลย ไม่พี่จี๊ดอะ <laughs> จีบ ดีครับ เป็นอะไรวะเด็กคนนั้น มันกลัวผมกันหมดทุกคนเลยวะ
หน้ามันหื่นไง
ผมไม่ได้หื่นหรอกผมนั่งอยู่คนหื่น
ของมันแรง ไอ้เวล ของมันแรง มึงมัน
นะผมไม่เคยดุเด็กผมไม่เคยอะไรผมนี่หนูลูกแม่งกลัวผมหมดทุกคนเลยงงมากเลย อุ้ยวันนี้คนดูเยอะจังเลยชื่นใจจังเลย
โอ้ชื่นใจจังเลย
เอางี้ ทุกคน ทุกคนทุกคน ใครเป็น <coughs> ใครเป็นด้อมนุกปายแสดงตัวหน่อย ไหนไหนใครเป็นด้อมนุกปายหรือใครเป็น FC นุกปายพิมพ์คำว่านอปอให้ผมหน่อยได้ไหม เขาคิดอะไรกันครับไม่รู้
ที่ฝนหยุดแล้วมั้ง ที่ฝนตกตามไม่กันเต็มเลยแต่ฝนหยุด
อันนี้
สวัสดีครับ
โอ้โหนอปอบานเลย ผมว่า <coughs> ครับ จะบอกว่า ศิลปินของคุณน่ารักมากนะ ศิลปินของคุณน่ารักมากนะครับ คุณก็รักคนไม่ผิดหรอกเขาน่ารักจริงเท่าที่ผมได้คุยกับเขานะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นระยะ เวลาสั้นๆที่ได้เจอกัน เมื่อวานนี้แต่มันทำให้ผมรู้ว่าเออเขาน่ารัก คุณรักคนไม่ผิด เขาน่ารักแต่เขาก็อัธยาศัยดีเขาดังแล้วเขาก็ไม่ถือตัวเขาดังแล้วเขาก็แบบ ไม่ลืมว่าเขาเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นกันเองมาก ก็ ถ้ามีโอกาสนะครับ คนดูไลฟ์เยอะจังวันนี้นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ เฮ้ย วันนี้ไม่ค่อยมีใครไลฟ์หรือเปล่าพี่แป๊บนึง วันนี้ไม่ค่อยมีใครไลฟ์หรือเปล่าวันนี้คนช่องผมเลยเยอะ หรือยังไงผมไม่เข้าใจ หรือยังไง
มีเยอะมากเลยขอบคุณครับ
คือผมอยากจะบอกว่าเฮียอองสวัสดีพี่อองเฮียออง มาป่ะวันนี้ โอ้ย ฝนตกเป่า ประชมเบล จะบอกว่าคุณรักคนไม่ผิดหรอกครับเท่าที่ผมได้สัมภาษณ์มาคือ
สวัสดีครับ
เขาน่ารักมากนะครับ เขาน่ารักมากเออสงสัยพี่เต่ายังไม่ไลฟ์มันคนเลยเยอะ ไม่เป็นไรเท่าไหนเท่านั้นแค่นี้ก็ดีใจแล้วขึ้นมาตั้งสามพันกว่าดีใจมากแล้ว ไม่มีใครไลฟ์เลยค่ะลูก คือผมอยากบอกว่าเขาน่ารักนะครับเขาน่ารักมากๆแล้วก็ ขอบคุณที่เมตตาพวกเราทีมงานศรรามน้ำเพชรนะครับ เมตตาหัวหน้าศรรามเมตตาผมเบลบ้าเมตตาพี่เต่า อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขออนุญาต เตรียมตัวหน่อย แป๊บนึงนะทุกคนถอนเพลงแป๊บนึง